สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักจากไทย พี บี เอส ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ส่งข้อความพระราชสาร แสดงความเสียพระราชหฤทัยไปยังผู้สำเร็จราชการแห่งเครือรัฐออสเตรเลีย ในการที่นายวิลเลียม จอร์จเฮเดน อดีตผู้สำเร็จราชการแห่งเครือรัฐออสเตรเลีย ถึงแก่อสัญกรรม เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พณท่านผู้สำเร็จราชการแห่งเครือรัฐออสเตรเลียกรุงเคนเบอร์รา ข้าพเจ้า และพระราชินีรู้สึกเศร้าสลดใจอย่างยิ่งต่อการถึงแก่อสัญกรรมของนายวิลเลียม จอร์จเฮเดน อดีตผู้สำเร็จราชการแห่งเครือรัฐออสเตรเลีย ผู้นำคนสำคัญและเป็นที่เคารพยิ่ง ซึ่งจะได้รับการระลึกถึงตลอดไป จากการอุทิศตนในการปฏิรูปเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนชาวออสเตรเลีย และเสริมสร้างความมั่นคง และความเจริญรุ่งเรืองของเครือรัฐออสเตรเลีย ในนามของประชาชนชาวไทย ข้าพเจ้าขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง มาอย่างท่านและประชาชนชาวออสเตรเลีย ตลอดถึงครอบครัวของท่านอดีตผู้สำเร็จราชการแห่งเครือรัฐออสเตรเลีย สำหรับการสูญเสียอันนำมาซึ่งความโศกเศร้าครั้งนี้ พระประมาภิไธย มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนแอลจีเรีย ในโอกาสวันปฏิวัติของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนแอลจีเรีย ซึ่งตรงกับวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พณท่าน นายอับดุลมะยีตะบูน ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนแอลจีเรีย กรุงแอลเจีย ในโอกาสวันปฏิวัติของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนแอลจีเรีย ข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริง เพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง และประสบความสุขสวัสดี ทั้งเพื่อความก้าวหน้ารุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวแอลจีเรีย ประเทศไทยและสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนแอลจีเรียต่างมีสัมพันธไมตรีอันดีต่อกันเสมอมาข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจร่วมกันและการสนับสนุนของท่านประเทศของเราทั้งสองจะแสวงหาโอกาสเพิ่มมากขึ้นเพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ฉันมิตรและความร่วมมืออันยังประโยชน์ร่วมกันให้แน่นแฟ้นต่อไปในภายภาคหน้าพระประมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ เวลา เก้านาฬิกายี่สิบสี่นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงพยาบาลศิริราชเขตบางกอกน้อยทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกที่ศาลาศิริราชร้อยปีทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระรูปสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีแล้วทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังตึกมหิดลบำเพ็ญทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการศิริราช ที่ สาม สองพันห้าร้อยหกสิบหกเป็นรายงานผลการดำเนินงานต่างๆทราบและทรงมีพระราชวินิจฉัยได้แก่รายความคืบหน้า รักษาผู้ป่วยด้อยโอกาสด้วยเทคโนโลยีขั้นสูง ใช้จ่ายสูงเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและร่วมเฉลิมฉลองในวาระครบหนึ่งร้อยปีประสูติสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยยอดการบริจาคได้ใช้จ่ายเพื่อช่วยผู้ป่วยจำนวน ห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ คน และเสนอเปิดโครงการใหม่ภายใต้ชื่อโครงการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เจ็ดสิบ พรรษาเพื่อรักษาผู้ป่วยด้อยโอกาสที่มีค่าใช้จ่ายสูงและใช้เทคโนโลยีขั้นสูงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเริ่มโครงการตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับผู้ที่มีจิตศรัทธาสามารถร่วมบริจาคสมทบทุนด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการอบรมศึกษาการค้นคว้าวิจัยให้การรักษาพยาบาลผู้ป่วยโรงพยาบาลศิริราชได้ที่ศิริราชมูลนิธิโรงพยาบาลศิริราชณตึกมหิดลบำเพ็ญไม่เว้นวันหยุดราชการ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีเสด็จออกณวังสะปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์นายแพทย์อภิชาติอัศวมงคลกุลคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลในฐานะรองประธานมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์นำคณะบุคคลผู้บริจาคเงินผู้สนับสนุนกิจการของมูลนิธิเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานของที่ระลึกและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อพิจารณาตัดสินบุคคลที่สมควรได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นปีที่ สามสิบเอ็ด รวมทั้งพิจารณาตัดสินผู้สมควรได้รับทุนโครงการเยาวชนรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นปีที่ สิบห้า และพิจารณาจัดการประชุมวิชาการนานาชาติรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระยะเวลา สามสิบเอ็ด ปีที่ผ่านมา มีผู้ได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลแล้ว เก้าสิบสี่ คน เป็นชาวไทย สี่ คน ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ พระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ พระที่นั่งจักรีมหาปราสาท ในพระบรมมหาราชวัง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จะเสด็จพระราชดำเนินเยือนเขตบริหารพิเศษฮ่องกง แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน วันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกาศสำนักพระราชวัง ด้วยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธร มหาวชิราลงกรณวรราชภักดี สิริกิติการินีพีรยพัฒน์ รัฐสีมา รัฐสีมาคุณากรปิยชาติ สยามบรมราชกุมารี จะเสด็จพระราชดำเนินเยือนเขตบริหารพิเศษฮ่องกง แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน ในวันที่ สอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนครั้งนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จะทรงนำข้าราชการและนักเรียนนายร้อย โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า ไปทัศนศึกษาสถานที่สำคัญต่างๆ ได้แก่พิพิธภัณฑ์การป้องกันชายฝั่งฮ่องกง องค์การเงินตราฮ่องกง และพิพิธภัณฑ์พระราชวังฮ่องกง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะประทับเครื่องบินของบริษัทการบินกรุงเทพจำกัดมหาชนเที่ยวบินพิเศษเสด็จพระราชดำเนินออกจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการในวันพฤหัสบดีที่สองพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ห้านาฬิกาและจะประทับเครื่องบินของบริษัทการบินกรุงเทพจำกัดมหาชนเที่ยวบินพิเศษเสด็จพระราชดำเนินกลับถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการในวันพฤหัสบดีที่สองพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาจึงขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกันสำนักพระราชวัง หนึ่งพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปเปิดงานวิศวกรรมแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาสองนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกบัณฑิตมาลายอริสูรองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปเปิดงานวิศวกรรมแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เขตคลองเตยซึ่งวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับหน่วยงานต่างๆจัดขึ้นระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อสนับสนุนให้วิศวกรไทยได้ถ่ายทอดแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ทางวิชาชีพวิศวกรรมและเพื่อให้สาธารณชนได้รับรู้ถึงความสามารถของวิศวกรไทยซึ่งพัฒนาก้าวหน้าไปสู่ระดับแนวหน้าเป็นที่ยอมรับในระดับสากล ภายในงานจะแสดงนิทรรศการวิศวกรรมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งนำเสนอผลงานการออกแบบสิ่งประดิษฐ์ทางวิศวกรรมจากองค์กรต่างๆ เช่นการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย กฟผ.บริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชน มูลนิธิอาคารเขียวไทย เป็นต้น รวมทั้งจัดสัมมนาในหัวข้อต่างๆ รวมทั้งสิ้น หกสิบ หัวข้อ และการแข่งขันแก้ปัญหาด้านวิศวกรรม กิจกรรมคลินิกช่างที่ให้คำปรึกษาปัญหาทางวิศวกรรมของบ้านพักอาศัยแก่ประชาชนทั่วไป องคมนตรีติดตามความก้าวหน้าโครงการอันเนื่องมาจากพระราชพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือเดินทางไปติดตามความก้าวหน้าโครงการก่อสร้างฝายทุ่งข้าวหล่อพร้อมระบบส่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลบ้านโป่งอำเภองาวจังหวัดลำปางซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย ร้อยหกสิบสาม เดิมพื้นที่แห่งนี้สร้างฝายแบบดั้งเดิมโดยใช้วัสดุธรรมชาติต่อมาเกิดความชำรุดเสียหายในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานกปร.ได้สนับสนุนงบประมาณให้กรมชลประทานดำเนินการก่อสร้างฝายทุ่งข้าวหล่อพร้อมระบบส่งน้ำแล้วเสร็จในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปัจจุบันสามารถส่งน้ำช่วยเหลือพื้นที่เพาะปลูกในช่วงฤดูฝนได้ สองพันห้าร้อย ไร่ฤดูแล้ง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ไร่ ราษฎรได้รับประโยชน์ สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ครัวเรือน ประชากร หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสาม คน และแหล่งน้ำสำหรับการอุปโภคบริโภคของราษฎรในเขตโครงการและบริเวณใกล้เคียง อีกทั้งยังสามารถบรรเทาความเสียหายจากอุทกภัยบริเวณด้านท้ายน้ำของโครงการอีกด้วย จากนั้นองคมนตรีเดินทางไปยังโครงการฝายทุ่งซ่านพร้อมระบบส่งน้ำเหมืองทุ่งแพะอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลบ้านขออำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตามที่ราษฎรกราบบังคมทูลขอพระราชทานความ ช่วยเหลือ โดยสำนักงานกปร.ได้สนับสนุนงบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ห้า ให้กรมชลประทานดำเนินโครงการแล้วเสร็จในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปัจจุบันสามารถส่งน้ำช่วยเหลือพื้นที่เพาะปลูกในช่วงฤดูฝนได้ หนึ่งพันห้าร้อย ไร่ ช่วงฤดูแล้งได้ หนึ่งร้อย ไร่ ราษฎร หนึ่งพันสี่ร้อยเอ็ด คน และเป็นแหล่งน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคให้แก่ราษฎรด้วย โอกาสนี้องคมนตรีได้ให้ข้อเสนอแนะของโครงการเมื่อได้รับโครงการแล้วควรใช้น้ำอย่างรู้คุณค่าอย่างมีประสิทธิภาพโดยผ่านกระบวนการบริหารจัดการน้ำของกลุ่มผู้ใช้น้ำและดูแลรักษาโครงการให้สามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่องและขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องสนับสนุนการปรับปรุงบำรุงดินการผลิตปุ๋ยอินทรีย์เพื่อลดต้นทุนการผลิตพืชผลทางการเกษตรรวมทั้งส่งเสริมให้ใช้หญ้าแฝกอนุรักษ์ดินและน้ำต่อไป องคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรี ติดตามและตรวจเยี่ยมผลการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อรับฟังการบรรยายสรุปประเด็นการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การพัฒนาท้องถิ่น ซึ่งนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ดำเนินงานด้านการพัฒนาท้องถิ่นตามบทบาทภารกิจของมหาวิทยาลัยจำนวน สองร้อยยี่สิบเก้า โครงการ เป็นโครงการพัฒนาด้านเศรษฐกิจจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบหก โครงการ ด้านสังคมจำนวน ห้าสิบเอ็ด โครงการ โครงการ ด้านการศึกษาจำนวน สิบเก้า โครงการ ให้เกิดความยั่งยืนใน สี่ร้อยสาม ชุมชน ในพื้นที่บริการเขตกรุงเทพมหานครตอนเหนือ พื้นที่จังหวัดนนทบุรี นครนายก และลพบุรี องคมนตรียังติดตามกิจการพัฒนา skill ให้แก่นักศึกษาด้วยกระบวนการวิศวกรสังคม และร่วมประชุมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับกลุ่มผู้นำนักศึกษาในการพัฒนากิจกรรมนักศึกษา นอกจากนี้องคมนตรียังไปเยี่ยมชมโครงการพัฒนาท้องถิ่นของมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร ณ พื้นที่ตำบลบางตะไน อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี อาทิโครงการพัฒนาศักยภาพวิสาหกิจชุมชน โครงการยกระดับมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน สู่ University as Marketplace มีกิจกรรมพัฒนาและยกระดับผลิตภัณฑ์ชุมชนเมืองมะดัน โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ โครงการส่งเสริมการทำเกษตรในเมืองสำหรับครัวเรือนเพื่ออาหารสุขภาพ และโครงการยกระดับคุณภาพการศึกษาโรงเรียนขนาดเล็ก สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน และโรงเรียนกองทุนการศึกษาพัฒนาการเรียนรู้ด้วยกระบวนการเรียนรู้ตลอดชีวิต โดยใช้ชุมชนเป็นฐาน องคมนตรีประชุมติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานของมูลนิธิโครงการหลวง ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตร โครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริ อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ มูลนิธิโครงการหลวงจัดพิธีบวงสรวงอัญเชิญพระภูมิชัยมงคล ขึ้นประทับณศาลพระภูมิ โดยมีพลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรี ประการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเป็นประธานในพิธี เดิมศาลพระภูมินี้ตั้งอยู่ใต้ร่มโพใหญ่ในบริเวณสวนไผ่ข้างศูนย์ ซึ่งมีแผนปรับปรุงพื้นที่สวนไผ่ให้เป็นศูนย์เรียนรู้วัฒนธรรมของชาติพันธุ์ เป็นมุมพักผ่อนแก่ประชาชน จึงอัญเชิญองค์พระภูมิขึ้นประดิษฐานอย่างศาลพระภูมิแห่งใหม่เพื่อความเป็นสิริมงคล ช่วงบ่ายองคมนตรีเป็นประธานในการประชุมติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงาน โครงการผลิตน้ำดื่มโครงการหลวง ซึ่งศูนย์พัฒนาโครงการหลวงหนองหอย อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ เป็นหนึ่งในแหล่งผลิตน้ำดื่มของโครงการหลวง โดยแรกเริ่มโครงการสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตหนึ่งลำปาง ได้ประเมินศักยภาพแหล่งน้ำบาดาลจากบ่อผลิตน้ำดื่มและบ่อในชุมชน พบว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานคุณภาพน้ำสำหรับบริโภค โดยไม่ต้องผ่านระบบปรับปรุงคุณภาพ และอยู่ในเกณฑ์ที่เป็นน้ำแร่และในปีนี้กองคุณภาพน้ำบาดาล กรมทรัพยากรน้ำบาดาล ได้สุ่มเก็บตัวอย่างของน้ำดื่มโครงการหลวง สี่ ตัวอย่าง ผลคือน้ำดื่มตราโครงการหลวงมีคุณภาพ เพื่อการบริโภคตามมาตรฐานขององค์การอนามัยโลก จึงเตรียมการยกระดับโรงงานผลิตน้ำดื่ม ด้วยกระบวนการผลิตระบบ Reverse Osmosis เพื่อเพิ่มปริมาณการผลิตน้ำแร่จากธรรมชาติ ซึ่งมีจำหน่ายในร้านโครงการหลวงทุกสาขา นอกจากนี้ยังมีการหารือกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในจุดที่ตั้งอาคารและโรงงานที่มีการติดตั้งเครื่องจักรได้แก่โรงชีวภัณฑ์ โรงปุ๋ยน้ำอินทรีย์ อาคารแปรรูปผลิตผลกาแฟ อาคารเมล็ดพันธุ์และแปรรูปสมุนไพร เพื่อสนองพระบรมราโชบาย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชนและประเทศชาติอย่างยั่งยืน จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วค่ะ อีกสักครู่กลับไปพบกับคุณวันวิสาและคุณเจษฎานะคะ ส่วนช่วงนี้ดิฉันอรณิชเพชรวงศ์สิริลาไปก่อน สวัสดีค่ะ